ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นพัสดุที่เรารอคอยมากที่สุดของเดือนนี้นะคะ ก็คืออัลบั้มไซน์ของ CIX นั่นเอง ก่อนอื่นเท้าความก่อนว่าตอนแรกอะ เราว่าจะ ลง Top Spender แต่ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> ที่เรามีผู้ เนี่ยพี่สาวก็เกือบจะทุบเอานะคะ แต่เราแบบเราอยากมีส่วนร่วมกับกิจกรรมอะทำยังไงดีอะไรเงี้ย เราก็เลยไปดูหมอ <laughs> เราไปหาหมอดูค่ะทุกคน แล้วก็หมอดูก็บอกมาว่า ให้เรา ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ แต่ลงท้ายด้วยเลข5ทางเราก็เลยไปจัดมานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าหมอค่อนข้างแม่นในความเชื่อของเราเพราะว่าเราได้ทรายมาจริงๆ <laughs> ก็คือเราก็ไปซื้อมา เดี๋ยวนะ แกะไม่ออก นี่ค่ะ เราไปซื้อมา5อัลบั้ม <laughs> แล้วมันได้จริงๆทุกคนมัน5อัลบั้ม เดี๋ยวนะ เราจะแกะอันนี้ก่อน อันนี้ที่ดูคอนเสิร์ตเขาคละมาให้ค่ะ เราก็จะได้เป็น Hello Version มา 2 แล้วก็จะเป็น Strange Time มา 3 ทีนี้ <sighs> เราต้องมาดูว่าน้องจะเซ็นเวอร์ชันไหนมาให้เรานะคะ ไม่ น้องเซ็นว่า Hello มาให้ทุกคนเท่ากับว่าเราได้ Hello มา 3 Strange Time มาอีก 3 เป๊ะ อันนี้จะเป็นอันที่น้องทรายมาให้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูทีหลังเนอะ เริ่มจากแกะไอ้พวกนี้ก่อน เป็นทรายครั้งแรกของเราแล้วก็คิดว่าอาจจะไม่มีอีก หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ พอก่อนพอก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเราจะแกะเวอร์ชันนี้ก่อน Strange Time นะคะ นี่คือครั้งที่แล้วที่แกะไปในคลิปก่อน Strange Time เราได้น้องแพรกับซึงฮุนมาแล้ว หวังว่าจะไม่ซ้ำไป ดูที่โปสเตอร์ก่อนนะ โอ๊ะโปสเตอร์ซึงฮุนอันนี้ยังไม่มี ดูการ์ดกัน เฮ้ย น้องแพรปะวะ ใครอะน้องแพรได้เลยอะ เดี๋ยวเอาการ์ดรวมออกมาก่อน อันนี้การ์ดรวมเห็นไหม การ์ดนี้เรากำลังจะหาซื้อเลย น้องแพรมาหาแล้ว ไม่ต้องซื้อแล้ว ขอบคุณนะคะ น้องแพรที่รักกัน เพราะว่าพี่จะได้ไม่ต้องหาซื้อเนอะ ต่อไปอันนี้ ดูโป๊สก่อน โอ๊ะอันนี้มีแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรน้องแพร โอเค ไม่เป็นไร ทุกคนเห็นนี่ไหมเรายังไม่มี เรายังไม่มี เรายังไม่มี ดีมากการ์ดไม่ซ้ำเลย ดีใจอ่ะ ต่อไปอันนี้ Strange Time แล้วก็หวังว่าดูคอนเสิร์ตจะคละมาให้เรานะคะ ถ้าโปรซ้ำนี่ก็ อุ๊ย ดีมาก ยังไม่ซ้ำเลยยงฮีเป็นครั้งแรกเลยของอัลบั้มนี้ที่แกะเราได้ยงฮี เพราะยงฮีเป็นคนเดียวที่ยังไม่มาหาเลย เฮ้ย ต่อไปเป็นการ์ด การ์ดรวมออกมาก่อน โอ๊ย พี่เบค อันนี้ก็การ์ดครั้งแรกของพี่เบคเหมือนกัน เรายังไม่มีพี่เบคเลยสักอัน ดีมาก ทุกคนน้ำตาจะไหลยังไม่ซ้ำเลย ต่อไปเป็น Hello Version นะคะ อันนี้การ์ดเบคเราว่าเราได้แล้วหรือเปล่าวะ เอ๊ะหรือยังวะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ แล้วค่อยกลับไปดูคลิป แต่หล่อเหมือนเคยตาเบค ซ้ำปะวะ อย่าซ้ำนะลูกนะ อย่าซ้ำนะลูกนะ โอเค การ์ดรวมออกมาก่อน โอ้ my god พระเจ้า ไม่ซ้ำเลย ดีมาก โอ้ยมือสั่น มือสั่น มือสั่น อันสุดท้ายนะคะ เป็น Strange Time อุ๊ย เห็นแล้ว <laughs> ไม่ให้ลุ้นเลย ยงฮีมานะคะ ส่วนอันนี้น้องแพร เรามีน้องแพรซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ดีมาก เย้ ต่อไป อุ้ยเสียงสั่น ต่อไปคือ พบกับความจริงแล้วค่ะทุกคน พบกับความจริง มาดูการ์ดก่อนนะ ทุกคนน้องเคยจับอัลบั้มนี้อ่ะ เราจะบ้าตาย อุ้ยไม่ ติดกันอย่างนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดู เราดูอันนี้ก่อน <laughs> แต่เบครักเราแหละ จริง <coughs> นี่เอาการ์ดรวมออกมาก่อนนะคะ การ์ดรวม บ้าปะเนี่ย ได้น้องแพรครบเว้ย โอ้ my god คือ โอ้ my god คือกำลังจะซื้อน้องแพรแล้วอะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าน้องแพรหายากแค่ไหนอะ แล้วน้องแพรก็มาครบเลยอะ <laughs> ร้องไห้ไหมเนี่ย ก็คือ Hello Version เราได้ฮยอนซอกนะคะ แล้วก็ได้น้องแพร แล้วก็ยงฮี จะเป็นลม ส่วน Strange Time เราได้แพร พี่เบค แล้วก็ยงฮีค่ะ มาเก็บใส่แฟ้มก่อน เบคเราได้ Strange Time นะคะ ซึ่งหุ้นเราไม่มี ไม่มา นี่น้องแพรครบเลย ครบเลย ดูดิ น้องแพรมาครบเลยทุกคน ดีใจมาก ต่อไปของยงฮีเราได้ Hello Version แล้วก็ Strange Time Version นะคะ แล้วก็ของฮยอนซอก เป็น Hello ค่ะ Strange Time อีก 2 อัน นี่ไหนอะมาดูลายเซ็นน้องกันนะ เราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน มาดูพร้อมกัน ของใครก่อนนะ เราจะรู้ได้ไงอะเปิดไป หน้าแรก หน้าแรก สีฟ้าของเบคใช่ไหม สีฟ้าของเบคหรือเปล่า อ๋อ ของน้องแพร น่ารักเชียอ่ะสีเหลืองอุ้ยผิดหน้า สีเหลืองโอ้ 노래 기억할게 อุ้ยซึ่งวุนเขียนว่า보고 싶다 누나 คิดถึงนะครับนูน่า 노래 기억할게 ก็คือเราไปแนะนำเพลงให้น้องแล้วน้องก็ บอกว่าจะจำชื่อเพลงให้นะครับอะไรอย่างงี้ Oh my god so cute อันนี้ยองฮีเขียนว่า꼭 올려줄게ค่ะ บอกว่าเราไปขอให้น้องร้องเพลง cover น้องบอกว่าเดี๋ยวอัพให้ตารุงเฮด้วยนะ ตารุงเฮ Oh my god อันนี้ฮยอนซอก น้องคงเหนื่อยจริงๆแหละ เขียนอะไรแต่พี่อ่านไม่ออกแล้วเนี่ย โอ้ยตาเบคเขียนว่า항상 아껴줄게 많이 사랑해요 น่ารัก ทุกคนจบแล้วทุกอย่าง complete แล้วกับ CIX รักมากๆ แล้วก็จะรักต่อไปนะคะ เด็กๆ